ระหว่างทางอะ feel โคตรดีเลยครับ เขาเลยจะผ่านน้ำตลอด ผ่านน้ำตลอด ครับ มีน้ำอีกแล้ว เออน้ำเย็นมากที่นี่ ค่อยๆแยงไป ตอนนี้นะครับ เรามาเจออาหารป่าเลยนะครับ ต้นผักกูด ไหนดูหน้าตาต้นเป็นยังไงดูดิผักกูดนี่ครับถ้าคนเดินป่าก็จะรู้จักดี ฝั่งป่าใต้เยอะ แถวกำแพงเพชรเนี่ยเยอะ เนี่ยผัดน้ำมันหอยนี่อย่างเด็ดต้มลวกมากก็อร่อย
ทีเด็ดครับบอกเลยทีเด็ด
เออเนี่ยต้นมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยอยู่ริมน้ำ ไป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 กันต่อ ทีนี้แหละ เจออะไรนะสายชอบอาหารแนวนี้แล้วครับ ไม่ตายแล้ววันนี้ โอ้โหดู feel จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย feel